สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ Free for All Data Structure and Algorithm ครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยถึงเรื่องของ Sorting Algorithm หรือว่าขั้นตอนวิธีการเรียงลำดับนั่นเองนะครับ โดยเราจะคุยกันเนาะว่าเราจะรู้ตัวของ Sorting Algorithm ไปทำไมเนาะ แล้วก็ Sorting Algorithm เนี่ยคืออะไรนะครับ แล้วก็เราจะมาสรุปกันนะว่าวันนี้เราคุยอะไรกันไปบ้างนั่นเองนะครับ โดยตัวของ Motivation เนอะคือเราบอกว่าในหลายครั้งนะครับการเรียงลำดับข้อมูลก่อนจะไปทำอะไรบางอย่างเนี่ยทำให้ปัญหานะครับอาจจะง่ายลงหรือว่าทำให้ algorithm เนี่ยมีประสิทธิภาพที่มากขึ้นได้นั่นเองนะครับตัวอย่างเช่น เราบอกว่าเรามีไทม์ไลน์อยู่ แล้วไทม์ไลน์เนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมอยู่นั่นเอง โดยเราจะรู้ว่ากิจกรรมเนี่ยเริ่มที่ไหนจบที่ไหน ซึ่งเป้าหมายของเราครับก็คือเราบอกว่าเราต้องการที่จะเลือกกิจกรรมนะ โดยที่กิจกรรมแต่ละกิจกรรมที่เราเลือกมาเนี่ยมันจะต้องไม่ทับกันคำถามคือเราเลือกได้มากสุดเท่าไหร่ ซึ่งปัญหาเนี่ยครับเราสามารถที่จะเอาข้อมูลเนี่ยหรือว่าเอากิจกรรมเนี่ยมาเรียงลำดับก่อนแล้วเอาไปเลือกได้นั่นเอง ซึ่งวิธีเนี่ยมันจะทำให้การแก้ปัญหาเนี่ยได้ง่ายขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนั่นเอง โอเคแล้ว sorting คืออะไรล่ะ sorting ครับก็คือการเรียงลำดับข้อมูลตามเงื่อนไขต่างๆ เช่นจากน้อยไปมากหรือว่าจากมากไปน้อยนั่นเอง ตัวอย่างเช่นครับเรามี array ทางด้านขวาอยู่ซึ่งเราพบว่าทางด้านขวาเนี่ยอาจจะยังไม่เรียงมาใช่ไหมถ้าเราเอา array ทางด้านขวาเนี่ยไปใส่ sorting algorithm บางอย่างขึ้นมา แล้วเราบอกว่าโอเคสิ่งที่เราได้จาก algorithm เนี่ยมันคือ array ทางซ้ายครับ ก็คือ array ที่เรียงมาแล้วนั่นเองนะครับก็จะเห็นได้ว่าทางซ้ายเนี่ยมันคือการเรียงจากน้อยไปมากนะครับ โอเคครับเรามารู้จักกับตัวของ sorting algorithm ตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับ โดยตัวนี้เนี่ยชื่อว่า selection sort เนอะซึ่งใช้เวลาในการทำงานเนี่ยอยู่ที่ O n กำลังสองโดยอาศัยหลักการเปรียบเทียบ แล้วก็สลับค่าเองนะครับ ตัวอย่างเช่นเราบอกว่าเรามี array อยู่นะครับ โดยที่ array เนี้ยคือ 5 2 1 4 นะครับ โดยเราจะเอา array เนี่ยครับโยนใส่ตัวของ selection sort นะครับ โดยเริ่มจากสีแดงเป็นตัวแรกครับ แล้วเราบอกว่าเราจะสร้างตัวสีน้ำเงินขึ้นมาครับ ซึ่งเป็นตัวที่อยู่หลังสีแดงไปเรื่อยๆ จนถึงตัวสุดท้ายของ array แล้วก็เราค่อยมาเริ่มตัวใหม่ หลังจากสีแดงไปเรื่อยๆนั่นเอง ตัวอย่างเช่นเราบอกว่าเราหยิบสีแดงตัวแรกครับคือเลข 5 มา แล้วเราบอกว่าเราจะไล่สีน้ำเงินไปเรื่อยจนถึงตัวสุดท้ายใช่ไหม โดยเงื่อนไขของเราก็คือบอกว่า ถ้าสมมติว่าเราพบว่าสีน้ำเงินตัวไหนเนี่ยที่น้อยกว่าสีแดง เราจะสลับค่ามัน ตัวอย่างเช่นเราบอกว่าสีแดงคือ 5 สีน้ำเงินคือ2แล้วพบว่าเฮ้ย2เนี่ยมันน้อยกว่า 5 ใช่ไหมแล้วก็สลับค่าครับ ตอนเนี้ยสีแดงเป็น 2 แล้ว เราก็บอกว่าเอองั้นเราก็ไปดูตัวถัดไปเนาะ แล้วเพราะว่าตัวถัดไปเนี่ยสีน้ำเงินเป็น 1 เพราะงั้นเราพบว่าสีแดงเป็น 2 สีน้ำเงินเป็น 1เนี่ย สีน้ำเงินมันมากกว่า ขอโทษครับ สีน้ำเงินมันน้อยกว่าใช่ไหมแล้วก็สลับค่าครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ แล้วพบว่า เราก็จะได้มาเนาะว่าเป็น 1 5 2 4 ถัดมาครับสีแดงเนี่ยมันไล่ครบแล้วใช่ไหม แล้วก็บอกว่าเราก็ขยับสีแดงมาเป็นตัวถัดไปแทน แล้วก็ทำเหมือนเดิมเนาะ ก็คือดูว่าตัวปัจจุบันเนี่ยมันมีค่าน้อยกว่าหรือมากกว่าตัวที่เราดูอยู่ที่เป็นสีน้ำเงิน แล้วเพราะว่าถ้าน้อยกว่าสลับค่า แล้วก็ไล่ตัวถัดไปเรื่อยๆเนาะทำอย่างเงี้ยจนจบ array ครับ เราก็จะพบว่า เอ้ย เราได้ array ที่เรียงลำดับมาแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งโค้ดก็เป็นไปตามด้านขวาเลย ถัดมาครับเรามารู้จักกับตัวของ sorting ที่มันเร็วขึ้นมาหน่อยเนาะชื่อว่า merge sort นั่นเองนะครับ โดยการ sort แบบนี้เนี่ยนะครับจะใช้เวลาในการทำงานอยู่ที่ n log n นะครับ ซึ่งอาศัยแนวคิดของ divide and conquer ซึ่งสมมติใครยังงงว่ามันคืออะไรนะครับ ก็เอาเป็นว่ามันคือการ recursive แบบหนึ่งแล้วกันนะครับ โดยเราจะแบ่งขั้นตอนเป็น 3 ขั้นตอนหลักคือ 1 คือ divide conquer แล้วก็ combine นั่นเอง โดยด้านบนครับจะเป็นการ divide นะก็คือการแบ่งตัวของ unsorted array เนี่ยเป็นชิ้นเล็กๆ พอเราแบ่งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำการ conquer ครับ conquer คือตอนไหน คือตอนที่ตัวของแต่ละตัวที่เราแบ่งมาเนี่ยมันเหลือแค่ตัวเดียวแล้ว พอเรา conquer เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะอยู่การ recursive เนาะแล้วเราค่อยเอาที่เราได้เนี่ยเอามารวมกันครับเรื่อยๆจนเราได้ตัวของ array เต็มๆเหมือนเดิมนั่นเองที่มันเรียงมาแล้ว โดยหนึ่งในขั้นตอนที่สำคัญของการทำ merge sort ครับคือการ merge array นั่นเอง โดยเราบอกว่าถ้าเรามี array 2 ตัวที่เรียงมาแล้วเนี่ยคือ A และ B เนาะเราสามารถที่จะทำการรวมเป็น array ใหม่ที่เรียงมาแล้วเหมือนกันเนี่ยได้ภายใน big O n นั่นเอง แล้วมันทำยังไงใช่ไหมมาดูกัน โดยวิธีการทำครับมันจะแบ่งเป็น 3 กรณีด้วยกันคือ 1 คือกรณีทั้ง2 array เนี่ยยังเหลือให้เปรียบเทียบใช่ไหม โดยกรณีนี้ครับเราบอกว่าถ้าสมมติ2 array เนี่ยมันยังมีให้เปรียบเทียบอยู่นะ เราจะดูว่าอันไหนที่มีค่าน้อยกว่ากันใช่ไหมเรามีอันไหนน้อยกว่ากัน แล้วก็จะเอาอันที่น้อยกว่าเนี่ยเอามาใส่ในด้านหน้าของ array ใหม่ โอเคเรามาดูโค้ดด้านขวานะครับ เราบอกว่าถ้าตัวที่1เนี่ยมีค่าน้อยกว่าตัวที่ 2 เราจะเอาตัวที่1เนี่ยครับเอาไปใส่ให้กับตัวของ array ใหม่ แต่ถ้าไม่ใช่เราก็จะเอาตัวของตัวที่2เนี่ยไปใส่ของ array ใหม่นั่นเอง กรณีถัดมาครับคือกรณีที่ array ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยถูกเปรียบเทียบหมดแล้วใช่ไหมก็แปลว่าถ้าสมมติตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมันถูกเปรียบเทียบไปแล้วแปลว่าอะไร แปลว่าทั้งก้อนนั้นครับมันน้อยกว่าที่เหลือแน่ๆใช่ไหมเราก็สามารถเอาที่เหลือเนี่ยมาแปะใน array ใหม่ได้เลย โอเคเรามาดูโค้ดด้านขวากันเหมือนเดิมเนาะเราบอกว่าถ้า array ก้อนแรกครับมันยังไม่เต็มมันยังใส่ได้อยู่ แล้วก็เอาค่าของไอ้ก้อนแรกครับยัดใส่ array ใหม่ได้เลย ถ้าสมมติว่าไอ้ก้อนแรกเนี่ยมันเต็มแล้วก็คือ index มันเกินใช่ไหมแล้วก็เอาค่าของด้านขวาครับเอามาใส่ได้เลย โอเค นี่คือส่วนของโค้ดเต็มของเราเนอะเราบอกว่าถ้าสมมติว่าทั้ง2 array เนี่ยมันยังไล่ไม่ครบ index ใช่ไหมแปลว่าทั้ง2 array เนี่ยยังมีอะไรให้เปรียบเทียบแล้วก็โยนเข้ากรณีที่ 1 แต่ถ้าไม่ใช่แปลว่ามีอันใดหนึ่งเนี่ยมันหมดแล้วแล้วก็โยนเข้ากรณีที่2เนาะแล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับจนกว่าทั้ง2 array เนี่ยมันจะถูกเอามาใส่ในตัวของ array ใหม่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง โอเคครับนี่คือส่วนของ merge sort เต็มๆเนาะเราบอกว่าเราจะเอาตัวของ merge array ที่เราเขียนเมื่อกี้เนี่ยเอามาใช้กับ recursive function เนาะโดยเราบอกว่าถ้า L เท่ากับ R ก็คือมันเหลือแค่ตัวเดียวใช่ไหมแปลว่ามันเรียงมาแล้วเนี่ยก็ return กลับไปได้เลย แต่ถ้าไม่ใช่เราก็บอกว่าเราจะเอา m เนี่ยคือตรงกลางเนาะของ array นะครับเราเอาตรงกลางของ array เนี่ยมาแบ่งซ้ายขวานะครับแล้วก็ส่งไป recursive เพื่อที่เราจะทำการเรียงก้อนซ้ายและก้อนขวาเองพอเราส่งไป recursive แล้วเนี่ยเรา assume ว่าก้อนซ้ายมันเรียงมาแล้วก้อนขวาเรียงมาแล้วเนี่ยเราก็จะทำการ copy ก้อนซ้ายครับใส่ A แล้ว copy ก้อนขวาครับใส่ B แล้วเราก็ส่ง A และ B ครับไป merge array เพื่อทำให้ A และ B รวมกันเนี่ยให้มันเรียงลำดับจากน้อยไปมากนั่นเอง โอเคครับเรามาลองจับเวลาตัวของ algorithm นี้เลยดีกว่านะครับแต่อย่างที่บอกไปในคลิปแรกเนาะว่าการจับเวลาเนี่ยเป็นการวัดประสิทธิภาพที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับหรือว่าไม่ดีเลยนั่นเองอย่าเอาไปทำตามเนาะแต่แค่อยากให้เห็นว่าเฮ้ยหลักๆแล้วเนี่ยตัวของ algorithm สองตัวเนี่ยมันเวลาต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับตัวอย่างเช่น เรามี array ขนาดความยาวเลย 100,000 ตัว เราโยนใส่ตัวของ selection sort เนี่ยมันทำงาน 22 วิ แต่เรายัดใส่ตัวของ merge sort เนี่ยทำงานแค่ 0.5 วิเองเราพบว่ามันต่างกันเยอะใช่ไหมอันนึงเนี่ยทำงาน n กำลัง2อันนึงทำงาน n log n เนี่ยมันต่างกันค่อนข้างมากอย่างเห็นได้ชัดเลยเนาะเพราะงั้นเวลาที่เราจะเลือกตัวของ algorithm มาใช้นะครับก็อาจจะต้องพิจารณาตัวของเวลาการทำงานด้วยนั่นเอง แต่ตอนทำโจทย์จริงๆนะครับเราก็จะใช้ตัวของ built-in function ในภาษา C++ นะที่ชื่อว่า sort นะครับซึ่งไอ้ sort เนี่ยครับมันใช้เวลาในการทำงานประมาณ n log n ได้นะครับตัวอย่างเช่นเราบอกว่าเรามี array ตัวหนึ่งครับที่มีค่าตั้งแต่ 5 1 2 4 3นั่นเองโดยที่ทั้งหมดเนี่ยครับมีความยาว 5 ตัว เราบอกว่าเราโยนไอ array เนี่ยครับใส่ตัวของฟังก์ชัน sort แล้วมันก็จะเรียงลำดับค่าให้โดย default ครับจะเป็นตัวของน้อยไปมากนั่นเอง นะครับโดยเราต้องใส่อะไรไปบ้างล่ะ โดยสิ่งที่เราต้องใส่ให้ตัวของฟังก์ชัน sort ครับก็คือเราบอกว่าเราจะเริ่มที่ไหนล่ะ สิ่งนี้ครับเรียกว่า first iterator ครับ กับจบที่ไหนล่ะ สิ่งนี้ครับเรียกว่า last iterator ซึ่งในตำแหน่ง last เนี่ยครับมันคือตำแหน่งสุดท้ายบวก1นั่นเอง เช่นเราบอกว่าเรามี 5 1 2 4 3เนี่ย last คือตัวสุดท้ายบวก1นะครับ นอกจากที่เราจะมีคำสั่ง sort เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเขียน custom sort ขึ้นมาได้ด้วยเนาะตัวอย่างที่ผมเขียนขึ้นมาเนี่ยก็คือเราบอกว่าเราจะเรียงเลขคู่มาก่อนเลขคี่นะโดยที่เราบอกถ้าเป็นเลขคู่เหมือนกันเนี่ยเราจะเรียงจากน้อยไปมากหรือว่าถ้าเป็นเลขคี่เหมือนกันเนี่ยก็เรียงจากน้อยไปมากเหมือนกันก็จะได้ตัวของ sorting algorithm แบบนี้นั่นเองนะครับก็เป็น 2 4 1 3 5 แล้ว เพราะงั้นนะครับถ้าเราเขียนตัวของ compare function เป็นเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะเอา sort เนี่ยไปประยุกต์ใช้กับโจทย์ได้มหาศาลเลยนั่นเอง ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับเราก็จะมาสรุปกันนะว่าวันนี้เนี่ยเราคุยอะไรกันไปบ้างนะครับโดยตัวของ sorting algorithm นะครับก็คือขั้นตอนวิธีสำหรับการเรียงลำดับข้อมูลเนาะซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับปัญหาอื่นๆได้นะครับรวมไปถึงปัญหาที่เราจะมาคุยกันในอนาคตด้วยนั่นเองนะครับและก็เหมือนเดิมกับทุกคลิปนะครับแล้วก็จะจบด้วยคำถามเนาะคำถามแรกครับคือ Quick Sort ทำงานยังไง แล้วก็ต่างอะไรกับตัวของ Merge Sort นะอันนี้ก็ลองไปหาดูนะครับว่า Quick Sort คืออะไรแล้วมันต่างอะไรกับ Merge Sort นะครับแล้วก็อันนี้ครับก็อยากให้น้องลองไปเขียนตัวของ Compare Function ดูนะโดยให้เรียงลำดับจากมากไปน้อยนะครับโดยที่จำนวนเฉพาะต้องมาก่อนเช่น 11 7 5 3 2 10 9 8 6 4 1 นั่นเองนะครับก็คือเราเอาตัวของจำนวนเฉพาะเนี่ยมาไว้ด้านหน้า แล้วก็ตัวที่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะเนี่ยไว้ด้านหลังนะครับแล้วก็ในกลุ่มของมันเนี่ยก็จะเรียงจากมากไปน้อยนั่นเอง ประมาณนี้เนาะก็สำหรับคลิปนี้ครับประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ